สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับโอเคนะครับวันนี้มาแนะนำนะครับแอป ทำแบบสอบถามนะผมชื่อแอปว่า Streetbees นะครับ ก็นะครับเป็นแอปทำแบบสอบถามนะครับถือว่าแอปนี้นะจ่ายจริงนะครับแล้วก็แบบสอบถามที่ให้ทำเนี่ยก็คือ จะราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่านะครับคนที่ทำได้เนี่ยก็คือจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับก็ต่ำกว่า 18 ก็ยังไม่แนะนำนะครับ โอเคนะครับสำหรับแอป Streetbees ก็เป็นรูปนี้นะครับโอเคเราเข้าไปดูในแอปกันเลยครับก็ก่อนอื่นนะครับแอป Streetbees เนี่ยนะถอนเงินเข้า PayPal นะครับ ก็ตอนนี้นะครับแบบสอบถามเนี่ยนะครับก็นานๆเข้าครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครจะทำก็เดี๋ยวผมจะให้ติดตามแฟนเพจนะครับของ แอดมินไว้ด้วยนะครับรวมถึงผมจะทำกลุ่มของ streetbees ไว้นะครับจะได้มาแจ้งนะครับเวลาแบบสอบถามมานะครับ ก็นะครับ วิธีสมัครเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับโอเคครับตามลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสอนวิธีสมัครนะครับแต่ว่า ขออธิบายเกี่ยวกับตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยก็คืองานนะครับจะมาตรงข้างบนนี้นะครับ ข้อมูลที่เราจะถอนเงินเนี่ยเราต้องใส่ตอนสมัครครับตรงนี้มันยังไม่มีงานมาแต่ว่า ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้งานจะเข้านะครับก็เลยงานจะเข้ามาให้ทำก็เลยมาแนะนำกันก่อนนะครับ โอเคนะครับส่วนวิธีสมัครก็ก่อนอื่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับก็ไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ โอเคนะครับเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับให้กดสมัครใช้งานนะครับหรือว่าลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ก็นะครับสมัครตอนแรกเนี่ยครับตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆระบบอัตโนมัตินะครับเหมือนแบบว่าเราคุยแชท กับระบบอัตโนมัติครับเขาจะบอกว่าประมาณนี้ข้อความต้อนรับเรานะครับ เขาจะถามว่าสวัสดีนะครับหมายเลขโทรศัพท์ของเราคืออะไรก็คือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้ล็อกอินนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้ระบบ OTP นะครับเพื่อป้องกันการสมัครรายรหัสนะครับก็ตรงนี้นะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราไปนะครับไม่ต้องใส่เลข0นะครับตามที่เขียนนะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไม่ต้องใส่0นะครับสมมติ097ก็ตัด0ทิ้งไปนะครับข้างหน้าเป็นบวก66ถูกต้องนะครับ ครับสมมติถ้าขึ้นบอกว่าเนี่ย this is the maximum number of sign up times นะครับก็ให้ลบออกนะครับลบแอปออกแล้วติดตั้งใหม่นะครับมันไม่น่าจะขึ้นหรอกนะครับ โอเคนะครับไปดูเมื่อกรอกตรงนี้เสร็จเนี่ยเบอร์โทรเสร็จกดตรงนี้ครับ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับทางขวากดเลยครับ ครับต่อไปก็มาหน้านี้ครับอันนี้มันก็คือ your first story นะ your first story เป็นแบบสอบถามมาแรกครับเราจะไม่ได้เงินแต่ว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลของเราให้ถูกต้องครับ กรอกให้เป็นความจริงนะเพราะว่าตอนถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เข้าเอานะครับโอเคก็ข้อความต่อไปก็เป็น เขาจะแนะนำตัวเองนะว่าเขาชื่อมายานะครับ นะครับแล้วก็ถามว่าเราชื่ออะไรเราก็ใส่ชื่อเราไปครับชื่อจริงครับชื่อให้ตรงกับใน PayPal ก็ได้ครับ พอเมื่อเรากดใส่ปุ๊บเขาก็จะตอบอีกว่า เขาเกิดปี 2015 นะครับแล้วเรา ตัวทีไม่ใช่นะเขาจะถามว่าเราเกิดปีอะไรนะครับเราก็ให้ใส่ปีเกิดเรานะครับด้านล่างนะครับ ให้เกิดปีให้เราเนี่ยเกิดปีอะไรนะครับ ก็ให้ใส่ด้านล่างให้เป็นคศนะครับคศนะก็ถ้าใครไม่แน่ใจว่าคศอะไรก็ให้เอาพศนะมาลบด้วย543นะจะได้เป็นคศนั่นเองนะครับแต่ว่าย้ำนะครับว่าคนที่จะทำได้ต้องมีอายุ18 ปีขึ้นไปนะครับต้องอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยต้องประมาณ1997นะ1997ถึง1998ลงมานะครับถึงจะทำได้นะฮะ โอเคครับเราไปดูภาพต่อไปนะถ้าเราใส่ ปีเกิดแล้วนะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็น ให้ใส่อีเมลของเรานะครับอีเมลเนี่ยนะครับก็ ใส่ให้ถูกต้องนะกรณีที่เราจำรหัสผ่านไม่ได้นะเราสามารถนำอีเมลตรงนี้นะไปขอรหัสผ่านใหม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาตอบมา จากที่เราใส่พศเกิดแล้วนะเขาจะ พิมพ์มาว่าอีเมลนะครับอย่างเช่นนะครับเขาก็จะส่งนะครับ อีเมล test ก็คือแบบสอบถามใหม่ทางอีเมลด้วยนะครับ เราก็จะได้รู้ด้วยว่าแบบสอบถามเราเข้าก็ใส่อีเมลให้ถูกต้องครับ เมื่อใส่อีเมลแล้วเนี่ยนะครับอันต่อไปก็คือนะครับเขาบอกว่าช่องทางที่เขาจะจ่ายผ่านทาง PayPal นะครับเราก็ต้องใส่อีเมลที่เราสมัครกับ PayPal ไว้เนี่ย ตรงนี้เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็ให้กรอกอีเมลตรงกับอีเมลเมื่อกี้นะครับแล้วเวลาเราไปสมัคร PayPal นะครับให้เราอีเมลที่เรากรอกเนี่ยเอาไปสมัคร PayPal นะครับผมนะ ซึ่งอีเมล PayPal สามารถแก้ภายหลังได้นะครับ ก็ให้เรากรอกอีเมล PayPal ไปเลยนะครับ PayPal ก็มีเป็นแอปเหมือนกันนะครับ นะกดไปนะครับตรงนี้นะ เขาจะมีให้ค่าเหมือนกันนะแล้วแต่นะครับก็กดไปก่อนก็ได้นะครับ นะครับจากนั้นเขาก็จะให้ใส่รหัสอ้างอิงนะครับหรือว่ารหัสแนะนำนะครับ ก็นะครับก็ให้ใส่รหัสของสปอนเซอร์ไปนะครับในที่นี้ผมก็ ฝากเพื่อนๆใส่ด้วยแล้วกันนะครับก็ให้ใส่เลขเนี่ย92589 แล้วก็ตัว R ครับ 92589R นะครับตามที่ขึ้นด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านข้างด้วยนะครับก็อันนี้คือ ใส่นะครับใส่ของเพื่อนนะครับก็อย่าลืมสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับ นะผมก็จะมีกลุ่มให้นะครับเมื่อแบบสอบถามมาปุ๊บเนี่ยก็จะไปแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้ทำได้ ทันเวลานะครับเพราะว่าแบบสอบถามเนี่ยเขาจ่ายค่อนข้างที่จะแพงนะครับแต่ว่า ตัวเก็บตัวอย่างก็ค่อนข้างที่จะ ผมก็ว่าไม่น้อยมากนะครับก็ อาจจะไม่เยอะเท่าแบบเว็บอื่นนะครับแต่ว่าแบบสอบถามเขามีประสิทธิภาพนะเขาจ่ายเยอะนะครับแล้วต้องการข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับก็เลยต้องการคนที่มีอายุ18 ปีขึ้นไปนะเพราะว่า บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับไม่ส่งภาพมั่วๆไม่พิมพ์ข้อความมั่วๆไปนะครับโอเคนะก็ฝากนะครับสปอนเซอร์นี้ด้วยนะครับโอเคนะครับจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครครับ อีกนิดนึงนะครับ ถ้ามีแอปเขาถามว่าเราเป็นเพศอะไรเราก็เลือกตอบเนี่ย male กับ female แล้วแต่ male ชาย female หญิงนะครับ แล้วเขาก็จะให้ถ่ายรูปอาหารนะครับ เราถ่ายอาหารอะไรให้เขาก็ได้ครับ ขนม อะไรที่เป็นอาหารนะถ่ายได้หมดนะครับ กระดาษอะไรถ่ายนะครับ ก็อะไรที่คิดว่าเป็นอาหารก็ถ่ายภาพไปนะครับเขาจะประมาณว่าตรวจสอบว่าเราไม่ใช่ robot นะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะเมื่อสมัครมาแล้วก็จะเจอหน้าจออย่างนี้ครับ จะขึ้นว่าไม่มีงานปรากฏอยู่นะครับกรณีที่เพื่อนๆสมัครยังไม่มีงานก็จะขึ้นแบบนี้นะแต่ว่าถ้าใครโหลดแล้วมีงานเลยก็ทำได้เลยนะครับก็แนะนำให้รีบทำนะเพราะว่าแบบสอบถามเนี่ยนะ มีกลุ่มตัวอย่างที่จำกัดนะครับเช่นเขาเอา100คนนะครับก็จะทำได้แค่100คนนะแต่ว่าแบบสอบถามที่ผมได้เห็นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะจ่ายแพงแล้วก็ทำเนี่ยฮะยังไงผมว่าถ้าทำดีๆยังไงก็ผ่านครับเพราะว่าเขาต้องการข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ ก็ยังไงก็ผ่านครับแต่ว่าถ้าไม่ส่งรูปมั่วๆไม่พิมพ์มั่วๆไปยังไงก็ผ่านนะครับ โอเคแต่ว่าแบบสอบถามค่อนข้างที่จะนานๆมาครั้งแต่ว่ามาทีก็ได้เยอะอยู่นะครับ นะครับวิธีแก้ข้อมูลส่วนตัวเราก็ไปที่ จัดเก็บข้อมูลได้นะครับ ก็ไปใช้งานได้นะครับ โอเคนะฮะ เราไปดูในแฟนเพจกันบ้างนะครับสิ่งสำคัญเลยผมอยากให้ติดตามแฟนเพจไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นชี้แจงนิดนึงครับถ้ามันมีงานเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นเลขนะเลข1เลข2เลข3ก็แล้วแต่นะครับ นะครับเรามาดูจัดเก็บข้อมูลกันก่อนไปเพจนะอันนี้จัดเก็บข้อมูลก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีว่ายอดรวมก็คือเราทำแบบสอบถามไปทั้งหมดกี่อันเนี่ยอันนี้ผมทำไปนะตอน 12 เมษายนครับแต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าไม่มีแบบสอบถามให้ทำก็เลยหยุดทำไปก่อนนะแต่ว่าพอมันดูอีกทีว่าเราต้องดูแจ้งจากอีเมลแล้วก็ในแฟนเพจนะครับถึงจะมาทำทันนะฮะ ก็นะครับอันนี้ก็มีชำระแล้วยังไม่ได้ทำนะครับก็คาดว่าพรุ่งนี้นะวันนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีแบบสอบถามเข้ามานะเพราะว่าวันนี้ มัน ตีจะตี 1แล้วนะครับก็ใครที่สมัครนะตอนนี้นะครับก็รอได้เลยนะครับเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีชำระเงินแล้วนะครับชำระเงินแล้วแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะอันนี้ก็คือจะไม่ได้เงินนะต้องอันต่อไปนะครับ โอเคครับเมื่อ เรียบร้อยแล้วนะให้มา เข้าแฟนเพจ Facebook นะครับ streetbees Thailand นะครับก็ให้ถูกใจไว้นะครับ ถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับ เอาไว้เลยนะครับตั้งค่า นะรับการแจ้งเตือนแบบนี้นะฮะแล้วก็กดตรงนี้ครับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับเราจะเห็น โพสต์ของแฟนเพจนี้เสมอเลยนะครับข้างบนนะฮะ เรามาดูด้านล่างกันบ้างนะครับแฟนเพจเนี่ยเขาจะไว้ทำอะไรนะเขาจะไว้แจ้งนะครับ เอาไว้แจ้ง แบบสอบถามที่เข้ามาใหม่นะครับงานที่เข้ามาใหม่ที่เขาเรียกว่างานนะครับ เราจะเห็นว่าผู้ติดตามเนี่ยยังไม่เยอะนะครับหลักร้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบสอบถามเนี่ยเราได้ทำแน่นอนนะครับถ้าเราตรงเวลานะครับอาจจะล่าช้าก็ยังได้ทำนะอย่างเช่นพรุ่งนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้มีงานนะครับเข้า 10 โมงนะครับ ก็จะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันอะไรของเขานะที่เขาแจ้งเนี่ยนะเราก็ทำไปนะมีหน้าที่ทำเนี่ยก็จะต้องมีการส่งภาพถ่ายตอนที่เราไปเที่ยวด้วยนะก็อันนี้ที่บอกว่าให้ทำ18 ปีขึ้นไปก็คือนะ ถ้าอายุไม่ถึงเนี่ยบางทีเราอาจจะ อาจจะแบบส่งภาพอะไรมั่วๆเนี่ยเขาก็ ไม่อยากตรวจนะเพราะว่ามันก็เป็นงานของเขานะเขาก็อาจจะเสียหายประมาณนี้ครับ โอเคนะครับก็นะครับเรามาอ่านดูนะเดี๋ยวนี้ผมก็จะคอยส่งให้ใน กลุ่มด้วยกลุ่ม Facebook ของผมด้วยกรณีเพื่อนพลาดนะครับ เช่นตัวอย่างนะครับ เขาจะให้กรอกข้อมูลก็อย่างเช่นเราส่วนมากอันเนี้ยเว็บเนี่ยเขาจะเน้นให้ส่งภาพถ่ายนะครับเราก็ส่งภาพถ่ายของเรานะตอนที่เราไป ดูตามเขาเนี่ยก็คือตอนที่เรา ท่องเที่ยวหรือว่าไปทำงานเนี่ยเราก็ถ่ายภาพส่งไปนะครับอันนี้ภาพที่ถูกต้องก็คือจะต้องเห็นนะ แต่ว่าอันนี้ภาพไม่ถูกต้องก็คือไอ้อย่างเงี้ยไม่ผ่านนะครับเราจะทำแล้วเขาจะส่งมาว่าทำไม่ผ่านเนี่ยก็คืออดนะครับแต่ถ้าทำเงี้ยผ่านเนี่ยเราก็จะได้รอตรวจสอบรับเงินนะครับจากนั้นเงินก็จะเข้าใน PayPal ให้เรานะครับ โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆนะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับแจกของอะไรเงี้ยส่งประกวดอะไรก็แล้วแต่ก็มีเช็คให้450 บาทนะครับแล้วแต่นะครับ ก็มีสอบถามมีแบบสอบถามให้ทำเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยเขาแอดมินเขา take care ตลอดนะผมเห็นนะครับเข้ามาแจ้งอะไรตลอดนะว่าใครไม่อนุมัติอะไรก็ออกมาแจ้งนะครับ อันนี้ครับอย่างเช่นอันนี้เขาบอกเนี่ย เขาบอกว่างานตอบแบบสอบถามทั่วไปเนี่ยจะต้องบรรลุนิติภาวะ18 ก่อนนะ คนที่ใส่ อายุไม่ถึง 18 ก็จะไม่มีสิทธิ์ทำแบบสอบถามนะก็คือจะไม่อาจจะไม่ได้รับแบบสอบถามนะครับเพราะว่านะฮะ เราอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ เขากรณีก็แบบว่าไม่เคยใช้ประมาณนี้แต่ว่า เด็กก่อน 18 เดี๋ยวนี้ก็ใช้คล่องแล้วนะครับโอเค บางคนประมาณนี้นะครับ ก็มีที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยครับ โอเคครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีเขาก็ประกาศว่ามีงานเหลือ440 ชิ้นนะครับอันนี้ผมก็จะ เห็นแล้วจะไปแจ้งในกลุ่มให้ด้วยนะอย่างเช่นนี้ครับอันนี้ก็30 บาทนะครับทำเป็นแบบสอบถามเดียวก็30 บาทนะครับ ก็เลยมันมีหลาย แบบสอบถามแบบขึ้นอยู่กับเจ้าของที่เขาจ้างว่าเขาจะให้เท่าไหร่ครับเขาก็เอามาส่วนแบ่งกับเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เสียอะไรไม่คอยมีหน้าที่ทำอย่างเดียวนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแบบสอบถามเหมือนกันนะครับอันได้อันละ 0.9 ดอลลาร์เลยครับประมาณ30 บาทนะครับ อันนี้นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปสมัครได้เลยก็มีกิจกรรมอีกนะ หลายอันนะครับส่วนมากจะประมาณ เกิน30แน่นอนครับมีวันผมเห็นเยอะอยู่แต่หาไม่เจอนะครับโอเคเพื่อนๆลองไปสมัครใช้งานกันดูอย่างที่ผมบอกนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่ม Facebook นะครับแล้วก็ติดตามแฟนเพจเขาไว้ด้วยนะครับโอเคครับยังไงผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ด้านล่างนะครับรวมถึงลิงก์สมัครนะครับด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีนะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงนะครับกดไลค์คลิปกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ